และการมาเกิดเป็นมนุษย์ของท่านและทีมงานเนี่ย ไม่ใช่เกิดขึ้นง่าย พญามารนี่กลัว กลัวนักหนาทีเดียว เพราะนั้นกีดขวางกันในการมาเกิด และการมาเกิดของท่านและทีมงานไม่ใช่มาเกิดเพราะหมดบุญ เหมือนเทวดาชาวสวรรค์ทั่วๆไป พอหมดกำลังบุญแล้วเนี่ยอยู่ไม่ได้ต้องลงมาเกิด แต่อันนี้ไม่ใช่ หาโอกาสที่จะลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อมีกายมนุษย์อย่างเนี้ยอยู่ตลอดเวลา แต่ก็มาไม่ได้ มาไม่ได้ มารพยายามกันกันอยู่ตลอดเวลาแหละกันกันยาวนานทีเดียว แต่ถ้าหากเมื่อไหร่เราละเอียดกว่า เขากันไม่อยู่ ก็ถอยพรวดลงมา เกิดในมนุษย์ แต่ลงมาเขาก็ระเบิดมันกระจายกัน กว่าจะเอามารวมกันได้นี่ ก็ต้องไปปะทะกันไปประมูลฤทธิ์กันสู้กัน เสียบุญเสียบารมีกันมากมายทีเดียวเนี่ยกว่าจะเอา ทีมงานมารวมกันได้ เหมือนพวกเราเนี่ยแหละไม่รู้ตัว ว่ามารวมกันได้อย่างไร ซึ่ง ดูแล้วไม่น่าจะมารวมกันได้ ต่างคนต่างก็เกิดกันคนละทิศคนละทาง กระจัดกระจายกันไปทั่ว ไม่น่าเชื่อมารวมกันได้ ถ้าดูเผินๆแล้วก็ เรามารวมกันได้เพราะคนนั้นบอกคนนี้บอก ได้ยินเรื่องราวอะไรต่างๆนานา เกี่ยวกับเรื่อง การสร้างบารมีวัดพระธรรมกาย และก็เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องวิชาธรรมกายเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่ง บางคนก็ไม่รู้เขาชวนมาก็มากันไป อยู่ไปก็เลยก็อยู่ก็เลยตามเลยกันไป อย่างนี้ก็มีนะจ๊ะนี่เผินๆเราอาจจะเข้าใจกันอย่างนี้ ยิ่งบางคนยังไม่รู้ใหญ่เลยไปเกิดในที่ไกลๆ ถึงเวลาก็จับมารวมกับม้าก็อยู่กันไป แต่เรื่องที่มันลึกไปกว่านั้นก็คือ ผังเดิมมันต้องมารวมกัน ตอนลงมาเกิดนั่นน่ะ พอลงมาก็ถูกระเบิดก็จะกระจายกันไปทั่ว เวลาไปตามมารวมกันเนี่ยมันต้องสู้กันด้วยบุญญาฤทธิ์ พระกมารก็ต้องสู้กัน ผู้เลี้ยงผู้รักษานี่ต้องสู้กันทีเดียวทุ่มละเอียดกันไปเลย คำว่าทุ่มละเอียดก็คือ ทุ่มบุญทุ่มบารมีไอ้ที่เขาขวางเขากันเอาไว้แค่ไหนเนี่ย ต้องสู้กันไปเลยเนี่ยเก็บกันไปปะทะกันไป พญามารก็จะระเบิดให้กระจายแล้วก็ตรึงเอาไปติดกะโหลกกะลาสารพัด ปิดบังไม่ให้รู้เห็นเกี่ยวกับเรื่อง วิชาธรรมกาย ตรึงไปติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมลมทางโลก ไปคลองเรือนมั่ง ไปทำมาหากิน ไปเบียดเบียนกัน จะตรึงไปงั้นหรือให้ไปเพลิดเพลินอยู่ในทางโลก ทางฝ่ายพระก็ สู้กัน ปะทะกันทุ่มบุญไปเนี่ย ที่เขาตรึงติดไปไหนก็ระเบิดหลุดออกมาเนี่ย เขากันที่ไหนก็รวมกันเข้ามาดึงดูดกันเข้ามาตั้งเครื่องดึงดูด เอามารวมกัน บุญบารมีที่สั่งสมเอาไว้เนี่ยแต่ละองค์เนี่ยมากมายก่ายกอง เสียกันไปเพื่อจะเอาฐานทัพมนุษย์เนี่ยมารวมกันได้ โดยที่ฐานทัพไม่รู้เรื่องเลย ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลย เพราะฉะนั้นหลวงพ่อวัดปากน้ำท่านจะพูดกับผู้รู้ว่า กว่า พ่อจะเอามึงมาได้เนี่ยเสียบุญเสียบารมีมาซะตั้งเยอะ ฟังแล้วก็ไม่รู้เรื่อง จนกระทั่งเข้าถึงวิชาธรรมกายทำหยุดทำนิ่ง จนกระทั่งนิ่งแน่นได้ถึงจุดจุดหนึ่ง ไปรู้ไปเห็นเขาโอ้ ตายแล้ว บุญบารมีเสียกันไปขนาดนั้น กว่าจะเอามารวมกันได้อย่างนี้เนี่ย มันไม่ใช่ง่ายเลย เพราะฉะนั้นการมารวมกันอย่างนี้เนี่ย ถ้าเผลนๆก็คือเราอยากศึกษาวิชาธรรมกาย จริงๆก็คือเขาเสียบุญเสียบารมีมาก จะต้องเอามารวมกัน เพื่อมาทำงานอันยิ่งใหญ่ คือการทำหยุดทำนิ่งให้ได้เข้าถึงวิชาธรรมกาย ให้ไปรู้ไปเห็น เมื่อรู้แล้วเห็นแล้วก็จะได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจ ทำงานที่แท้จริง คือปราบมารในตัวของเราให้มันหมดสิ้นไป แล้วก็ทำความละเอียดให้มันเท่าเทียมทันกันทั้งทีม เพื่อที่จะไปถึงจุดหมายปลายทาง นั่นแหละคือบุญบารมีที่เขาทุ่มกันมา นี่เป็นเรื่องลึกซึ้งกันอย่างนี้ วิชาธรรมกายเนี่ย เป็นวิชาสูงสุด ทางพระพุทธศาสนา และสูงสุด ของชีวิต ถ้าหากว่า ไม่มีหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้สละชีวิตจึงกระทั่งค้นพบวิชาธรรมกาย ตลอดจนกระทั่ง นำมาแนะนำสั่งสอน จนตกทอดมาถึงรุ่นเราเนี่ย ถ้าท่านมาอย่างนี้แล้วก็เราไม่มีโอกาสจะรู้ได้เลย เมื่อท่านเป็นนักบวช ค้นคว้ากัน กระทั่งได้พบ18กาย และก็ค้นได้ลึกซึ้งไปกว่านั้นอีก ค้นไปจนกระทั่ง ได้รู้เรื่องราว เกี่ยวกับเรื่องของ พญามาร ไปรู้กันตอนนั้น แล้วก็รู้ความเป็นไปของตัวท่าน ที่เกี่ยวโยงกับวิชาธรรมกาย แต่รู้เรื่องราวเห็นเรื่องราวของท่าน ท่านใช้คำนี้ว่า พระต้นธาตุตนธรรม ใช้ให้ ท่านลงมาปราบมาร ถ้าปราบมารไม่สำเร็จ ท่านก็จะยอมตายอยู่ที่วัดปากน้ำ ศึกษาค้นคว้าเรื่อยไป จนกระทั่งรู้เรื่องราวอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นในตอนนั้นท่านก็ พยายามที่ จะตามพวก ทีมทั้งสี่ทีมเอามารวมกัน ที่วัดปากน้ำ ภาษีเจริญ ใช้เวลายาวนานทีเดียวกว่าจะมารวมกันได้ แล้วท่านก็มักจะพูดเสมอๆว่า พร้อมเมื่อไหร่แล้วก็ จะเริ่มคุดหัวทำวิชา ปราบมารกันอย่างจริงๆจังๆมาพร้อมเอาตอนอายุ47ปี แล้วก็ท่านก็ประชุมทำวิชากันทันทีเลย ทุ่มเทชีวิตจิตใจทำกัน ใหม่ๆก็ทำกันชุดละ4 ชั่วโมง4 ชั่วโมง ยังไม่ได้ทำ24 นอ ทำชุดละ4 ชั่วโมง4 ชั่วโมง มาทำกันชุดละ6 ชั่วโมง ตอน เริ่มสงครามโลก ครั้งที่สอง มาเริ่มมาตอนนี้ ซึ่งในตอนนี้คุณยายของเรามาถึงแล้ว ท่านมาถึง ตอนก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเมื่อมาเจอกันครั้งแรกเนี่ย หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญถึงได้บอกคุณยายว่ามึงมันมาช้าไป คือถ้ามาเร็วกว่านี้ แล้วก็เป็นคนรักวิชาธรรมกาย มีบารมีแก่ๆถ้าทำแก่ๆอย่างเนี้ย การค้นคว้าวิชาก็คงจะไปได้ กว้างขวางกว่านี้ เหตุที่ต้องทำ24 น.คือตลอดเวลานั้นน่ะ ก็เพราะว่า เวลา ทำวิชาเนี่ย มันจะต้อง ไปศึกษาค้นคว้ามองให้เห็นทีเดียว ถึงความเป็นมาของวิชาเนี่ย ที่ก็ทำไว้แล้วในอดีต กำลังทำอยู่ในปัจจุบัน และที่ทำดักหน้าไว้ในอนาคต อดีตปัจจุบันอนาคต เวลาเราทำวิชากันไป ถ้าสมมติ4 ชั่วโมงทำ สมมติทำไปเนี่ยดูไปเห็นไปเก็บไป ไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นเราก็ต้องมากินมานอนมาพักผ่อนมา บริหารขันธ์ห้าทำกิจวัตรกิจกรรม แต่ว่า พยายามมาเนี่ยมันทำอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ทำตลอดเวลา อย่างนี้เราไม่ทันเขา คือพอเราเก็บไปแล้วเนี่ย เหมือนถางหญ้าจาก หัวสวนไปท้ายสวน ยังไม่ทันถึงท้ายสวนไอ้หัวสวนที่ตัดไปแล้วหญ้างอกอีกแล้ว อันนี้ก็คล้ายๆอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นต้องทำ24 น.และถ้าจะให้ดีที่สุด ผู้ที่นักรบที่จะทำวิชาจะต้อง มีความรู้เท่าเทียมทันกันทั้งทีม และก็ตั้ง24 น.ในหลักมันมีอยู่ที่ตรงนี้ ความรู้ญาณทัศนะธรรมจักขุ จะต้องเท่าเทียมทันกันทั้งทีมมีความละเอียดเท่ากัน หย่อนกว่ากันแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้ มันไม่ทันเขา เพราะ ความละเอียดไม่เท่ากัน ญาณทัศนะไม่เท่ากัน การรู้เห็นไม่เท่ากัน ความ สงสัยเนี่ยมันก็เกิดขึ้น นอกจากความสงสัยแล้วเนี่ยมันยังทำอะไรก็ไม่ได้ เพราะ มันจะมี ผังใหญ่มีที่คุมไอ้ วิชา ที่เป็นแหล่งกำเนิดที่ใหญ่นั่นเลยเนี่ยแล้วก็มีผังย่อย มีสนามรบใหญ่มีสนามรบย่อย ถ้าความละเอียดนี่มันไม่เท่ากันเนี่ย ความสงสัยมันก็จะเกิดอะไรล่ะญาณมันก็ไม่ตรงกัน ที่ละเอียดว่าอย่างหนึ่ง ที่ทำไปตรงกลางว่าไปอีกอย่าง ที่เริ่มต้นก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่ง เพราะความละเอียดไม่เท่ากัน ความสงสัยเกิดขึ้น ผู้ที่ไปได้ไกลเขาเห็นได้กว้างกว่า เขาก็มองเห็นพวกที่มาไม่ถึงเนี่ย กำลังทำอะไรอยู่ พวกที่ ไปยังไม่ถึงทางโน้นก็เห็นเฉพาะของตัวแต่ข้างหน้าไปไม่เห็น มันมองไม่เห็น เดี๋ยวผมมาให้ฟังนะนี่ในแง่การทำวิชาเนี่ย ถ้ามันเท่าเทียมทันกันทั้งทีม ทำ24 น.เนี่ย มันจะไปถึงผังใหญ่เลย พอไปถึงผังใหญ่ได้เนี่ยผังย่อยก็จะดับ ดับหมด ทีนี้ถ้าหาไปไม่ทันกันเนี่ย ผังใหญ่ ใครไปมันก็จะไปไม่ถึงผังใหญ่สักทีมันเกือบจะไปถึงผังใหญ่ แต่ไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นผังย่อยก็ยังเป็นขึ้นมาใหม่ วิชาที่เก็บไปแล้วก็เป็นใหม่เหมือนหญ้า อะไรล่ะหัวสวนท้ายสวนนั่นแหละ มันเดี๋ยวมันงอกขึ้นมาใหม่ แล้วจริงๆในตอนนี้เนี่ยพระกมาก็ยังปะทะกันอยู่เรื่อยๆแหละ แม้เราไม่ได้ทำวิชาแต่ก็ปะทะกันอยู่ตลอดเวลา ตลอดเส้นทาง ไปถึงที่สุดแห่งธรรมเลยตลอดเส้นทางเลย ตรงนั้น ปะทะกันไป แต่ถ้าหากว่าเรามีกายมนุษย์อยู่อย่างนี้เนี่ย เวลาเราทำความละเอียด ท่านก็จะลงมาซ้อนเราเพราะนั้นเราสังเกตดูไหมเวลาเราใจเราหยุดนิ่ง องค์พระท่านจะผุดซ้อนขึ้นมา ซ้อนซ้อน ซ้อนขึ้นมาในตัวเรา เพื่อกลั่นธาตุธรรมจำรู้ให้เราให้สะอาดบริสุทธิ์และเพื่อสอนเรา เพราะนั้นตอนนั้นเราจะเห็นแจ้งและก็รู้แจ้ง ตลอดเลย กลั่นเรา เชื่อมเราให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับท่าน เสริมให้แน่นแล้วก็ ส่งเข้าไปให้ไปรู้เห็น นี่คือ สิ่งที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี้ย ไม่ว่าเราจะมาเกิด หรือเราตายไปแล้วก็ตามก็ยังปะทะกันอยู่อย่างนั้นเรื่อยไป ทีนี้ถ้าหากกายมนุษย์มีความบริสุทธิ์มากมีความ ละเอียดมากเท่าเทียมทันกันทั้งทีมเนี่ย กายมนุษย์นี่จะได้เปรียบที่ มันแข็งแรง แล้วก็เมื่อ ท่านมาซ่อนในตัวเราได้เต็มที่เนี่ยส่งไปนี่ไกล ไปได้ไกลทีเดียว ไกลกว่าที่ ท่านทำ ตลอดทางกันไปในปัจจุบันเนี่ยที่ท่านทำ จะไปได้เร็วแรงกว่าจึงจะต้องอาศัยกายมนุษย์ เพราะนั้นต้องเท่ากันเท่าเทียมทานกันทั้งทีมอย่างนี้แหละ จึงจะไปถึงตรงนั้นซึ่งสมัยนั้นท่านทำได้แค่24 น.แต่ความรู้ความละเอียดมันไม่เท่ากัน จึงหวังมาถึงชุดของพวกเรานี่แหละ ที่จะทำอย่างนี้ต่อไป ทำไมจึงต้องทำ ท่านก็ค้นพบมาว่าที่จะต้องทำสิ่งเหล่านี้เนี่ย ไม่ทำไม่ได้ ไม่ทำแล้วก็เป็นบ่าวเป็นทาสของเขาอยู่ตลอดเวลา พยายามมาก็บังคับให้เราโลภให้เราโกรธให้เราหลงให้เราสร้างกรรม พอสร้างกรรมก็มีวิบากมีผลแห่งกรรม ทนทุกข์ทรมานเดี๋ยวไปเกิดเป็นเปรต เป็นสัตว์เดรัจฉานอสุรกายสัตว์นรก วนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละเบียดเบียนกันไป มันก็จะบังคับบัญชาของเราอยู่อย่างนี้เนี่ย เรื่อยไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปถึงที่สุดของเขา ไปถึงผังใหญ่ผู้ผลิตวิชาเนี่ย ไปถึงตรงโน้น และไป เก็บเขาให้ได้หมดนั่นแหละ ความโลภความโกรธความหลงวิบากอะไรต่างๆมันจึงจะไม่มี เราก็จะเป็นอิสระ เป็นไทยแก่ตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นท่านถึงได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจตลอดชีวิตของท่าน ทำอย่างนี้เรื่อยมาเลย จนกระทั่ง ท่านหมดอายุขัย
นี่ศาสนาตัวจริงของกายมนุษย์เป็นอย่างนี้ เมื่อเป็นพระอรหันต์ขึ้นก็ต้องไปกรวดของตัวเข้านิพพานแล้วต้องไปกรวดของตัว เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นแล้วเข้านิพพานก็ต้องไปกรวดกายของตัวอย่างนี้แหละว่าที่สุดอยู่ที่ไหนต้องไปก็ต้องไปที่สุดให้ได้ไปเบาะที่สุดให้ได้ นี่ความจริงเป็นอย่างนี้เมื่อรู้จักความจริงอย่างนี้แล้วแล้วก็ อย่าไหลเล่ออย่าเลอะเทอะ ที่อื่นไม่ใช่ของตัว ให้เอาใจจดจี้อยู่ในของตัวหรือจะถอยกลับ ให้เข้าไปถึงกายที่สุดให้ได้กายที่สุดของตัวอยู่ที่ไหน เมื่อไปถึงที่สุดของตัวได้แล้วที่ตัวก็รักษาตัวได้ ไม่มีใครมาเป็นอิสระไม่มีใครมาบังคับบัญชา พอยังถ้าว่ายังไม่ถึงที่สุดของตัวแล้วเราก็อย่าหมายเลยเขาจะต้องบังคับบัญชาแก่ท่าเดียวเท่านั้นแหละเขาจะต้องเป็นบ่าวเป็นทาสเขาเวลานี้พญามารเขาบังคับใช้เป็นบ่าวเป็นทาสให้ทำอะไรทำได้ ให้ด่าให้ตีให้ชกให้ฆ่าให้ฟันกันได้ บังคับได้อย่างนี้นะให้เป็นบ่าวเป็นทาสเขาให้เลวทรามต่ำช้า ให้เป็นคนจนอนาถา ติดขัดทุกสิ่งทุกอย่าง เครื่องกินเครื่องใช้ไม่ขัดเครื่องกินเครื่องใช้ขาดตกบกพร่อง เครื่องกินเครื่องใช้มากมีมูลมองไม่ใช่เลือดสอยก็มีทำได้ไม้ก็ทำได้บังคับได้ เมื่อเป็นเช่นนี้เพราะตัวไม่เป็นอิสระในตัวเพราะตัวไม่เป็นใหญ่ในตัวเพราะตัวไม่รู้จักที่สุดของตัว นี่มนุษย์โง่ขนาดนี้เห็นไหมล่ะไม่ใช่มนุษย์โง่เท่านั้นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านก็ไปยังไม่ถึงที่สุดเหมือนกัน ถ้าใครไปยังไม่ถึงที่สุดก็ยังไม่ฉลาดเต็มที่ ต่อเมื่อใดไปถึงที่สุดกายของตัวไม่มีสุดต่อไปแล้วนั่นฉลาดเต็มที่แล้ว ตัวของตัวเองเป็นที่พึ่งกับตัวเองได้แล้ว นี่เป็นข้อสำคัญอย่างนี้นะนี่เจอพุทธศาสนานี่แหละเป้าหมายใจเรา อย่าไปทำแง่อื่นอย่าไปหลงเล่ออย่าไปหลงเลอะเทอะไหลเล่อเอาถามว่ามีครอบครัวแล้วแล้วได้อะไรบ้างล่ะลูกคนหนึ่งแล้วได้เอามาทำไมล่ะเอามาเลี้ยงได้10 คนเอา ไปเลี้ยงก็ยังไงก็เลี้ยงไปบ่นโอ๊กแล้วพอได้10 คนนั่นนะเอาได้50 คนเอาละสิคราวนี้ ลบเปะปะละสิเอาอยากได้ลูกยังไงล่ะไม่จริงเหลวโกงตัวเอง โกงตัวเองพาให้เลอะเลือนทำไมไม่เข้าไปค้นกายของตัวให้ถึงที่สุดไม่ให้กลัวตัวถึงที่สุดเป็นมนุษย์กับเขาทันที เพราะเชื่อ กิเลสเหลวไหลเหล่านี้แหละพาให้เลอะเลือน จะครองเรือนไปสักกี่ร้อยปีก็ครองไปเถิดงานเรื่องของคนอื่นเขาทางนั้น เรื่องของพญามารทางนั้นไม่ใช่เรื่องของตัวไม่ใช่งานของตัวไปทำงานให้พญามารเขาทั้งวันทั้งคืนเอาเรื่องอะไรไม่ได้ เพราะอะไรล่ะเพราะไม่รู้อิโหนอิเหน่เกิดมาพบยังไงก็ไปอย่างนั้นแหละเพราะไม่ได้ฟังธรรมพุทธเจ้าพระอรหันต์ ไม่ได้ฝึกใจทำในธรรมพุทธเจ้าพระอรหันต์ ไม่ได้ฟังธรรมของสัพพรุษไม่ได้ฝึกฝนใจของสัพพรุษความเห็นก็ผิรุธเหลวไหลไปดังนี้ เมื่อรู้จักหลักอันนี้แล้วนี่แหละเป็นความจริงทางพุทธศาสนาตัวจริงทีเดียว นี่เป็นข้อที่ลึกซึ้ง ให้หนึ่งไว้ในใจว่าต่อจากนี้ไปเราจะต้องเข้าถึงที่สุดเข้าไปในกายที่สุดของเราได้เป็นกายๆเข้าไป เมื่อเป็นกายๆเข้าไปแล้วถ้าว่าทำเป็นแล้วไม่จะเดินท่านี้นะ เดินในไส้ทั้งนั้น เดินในไส้ทั้งนั้นใส่เห็นใส่จำใส่คิดใส่รู้ ในกำเนิดของดวงธรรมที่ทำให้เป็นสุริยาสุริยเสาชุดจันทร์ตอนพืชเดินไส้ทั้งนั้นเดินไส้ไม่ใช่เดินท่าอื่นเดิน ในกลางดวงปฐมมรรค มรรคจิตมรรคปัญญา เดินไปในกลางเดินในกลางดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติมุตติญาสันตมทัศนะนั่นเป็นทางเดินของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เดินไปในไส้ไม่ใช่เดินไปในไส้เพียงเท่านั้น ในกลางว่างของดวงธรรมานุปัสสนาธิฐานดวงศีลสมาธิปัญญาบุญวิญญาณตนะว่างในว่างเข้าไป เหตุว่างเหตุสาเหตุดับเหตุรับเหตุหายเหตุศูนย์เหตุสิ้นเชื้อมันเศษเราเลี้ยงไปอยู่ประสาทรสชาติไอ้แก้กรดหนักเข้าไป เหตุสุดไอ้แก้เหตุสุดเหตุหมดไอ้แก้กรดหนักเข้าไปอีกไม่มีถอยกลับนับอสงไขยไม่ถ้วน นับไม่ได้ยุบารมีไม่ถ้วนไม่มีถอยกลับกัน เดินเข้าไปอย่างนี้นะพระพุทธเจ้าพระอรหันต์นะ ไม่ใช่เดินโลเลเหลวไหลนะที่เรากราบเราไหว้เรานับถือนะท่านวิเศษวิโสอย่างนี้ นี่แหละเป็นผู้วิเศษแท้ๆนี่แหละเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกแท้ๆท่านเป็นผู้รู้จริงเห็นจริงได้จริงเราจึงเอาเป็นตำรับตำราได้ เมื่อรู้จักหลักธรรมอันนี้แล้วอย่าเข้าใจว่าได้ฟังง่ายๆนะตั้งแต่เราเกิดมาเป็นภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกาน่ะอย่างนี้ไม่เคยได้ฟังเลยไม่ใช่หรือ ไม่เคยได้ฟังจำเอาไว้ทำให้เป็นเหมือนอย่างแสดงนี้ทุกสิ่งทุกประการ ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาที่ได้ชี้แจงแสดงมานี้ตามวาระพระบาลีคลี่ความเป็นสยามภาษาตามมัตยาธิบายพอสมควรในเวลา เอเตนะสัจวัชเชได้อำนาจความสัตย์ที่จะอ้างธรรมปฏิบัติตั้งแต่ต้นจนอวสานนี้สทาโสธีภวันตุเต ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ท่านทั้งหลายบรรดามาสโมสรในสถานที่นี้ทุกนา อาตมภาพชี้แจงแสดงมาพอสมควรแด่เวลาสมมติปจุติทันมิกถาโดยอัตนิยมความเพียงเท่านี้เอวังก็มีในประการฉนี้
อันนมยังสาธุการังพนามะเส